แล้ว
ในร้านเจ้าของร้าน
ไหวไหมแพท แพท ไหวไหม
ตามตลาดพวกมาเที่ยว
จะบุ
มาด้วยกันก็ คงจะเป็น เป็นผู้ที่คุ้มครองดูแลปกปักรักษา เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเสียงดังกันมาแล้วเนี่ยนาบุญของวัดเขาวงพระจันทร์ท่านก็เป็นคนจะละเลยจากสถานที่นี้ไป
แบงค์ เป็นไงบ้าง แพทเป็นไงบ้าง โอ้แม่น้ำวะ
โอ้ย เล่นเกมไม่เหนื่อยขนาดนี้
ไหวป่ะแบงค์อ่ะ
ขึ้นกันเรื่อย
เป็นไง ไหวป่ะ
ๆถึงยังเขาต้องทำโต๊ะข้างนี้
โคตรสูงเลยไป
พวกมึงเอากูมาทำอะไรกันเนี่ย
เดินขึ้นไปทำไม กูเพื่อผ่าเนี่ย
โอ้
เออถ้าขึ้นทีละขั้นมันก็โอเคนะ
โอ้
ศักยภาพไม่พอสองสาม กว่าจะถึงสามพันฟิต
พันสองแล้ว
ลูกหายไปแล้ว
พันสองแล้ว
ลูกกับแม่หายไปแล้ว
เด็กแปลงบนแล้ว ยายแปดสิบแล้วหนูข้างหลัง ยายประมาณแปดสิบ มาเรื่อยๆ โอ้ นำหน้ายายอายุแปดสิบมาแล้วภูมิใจมาก ตอนนี้มา หนึ่งพันห้าร้อย ขั้น ขอนั่งพักก่อนไม่ไหวแล้ว ไหวไหม ไหวไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
เหลืออีก พันเจ็ด พันแปด จำไม่ถูกแล้วสมองเบลอไปเลย นี่ตัวน้อยขึ้นมาแล้ว สองพันห้าร้อย ขั้น
คลิปอยู่
เลิกเล่นได้แล้ว เก็บซะ เดี๋ยวออกมา
เหลืออีกหน่อยเดียว
บอกในกลุ่ม เดี๋ยวอีกสองพัน
กี่ขั้นแล้ว ขึ้นมากี่ขั้นแล้ว นะ
ไม่นับ
สองพันห้ายัง
สองพันห้าร้อย
เอออีกหน่อยเดียว ไหวไหม
ประมาณสักเจ็ดสิบกว่าขั้น
ไหวไหม
บอกพี่ไปถึงเส้นชัยแล้ว
ไหวไหม
หรอจะถึงแล้ว
เออ พี่แบงค์จะถึงแล้ว
โอ้ สามพันแล้ว ตอนนี้นะครับ ขึ้นมาสามพันแล้ว เอา สามพัน ดูข้างหลังตามมาอีกเพียบ
ทางแม่งขดจังเนาะ ขึ้นตรงเนี้ย
อีกประมาณ สี่ห้าร้อยขั้น นะครับอีกประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยขั้นถึงแล้ว ก่อนถึงองค์พระครับ ตรงนี้เย็นมาก ลมเย็นชื่นใจหายเหนื่อย นะครับ อีกนิดเดียวถึงแล้ว นิดเดียว เห็นแสงไฟ ถึงแล้ว
อีกหน่อยแล้วจะถึงแล้วเนี่ย
ใครเนี่ยลุงจอน
มองไฟบนตรงนี้
ประมาณ สามร้อย สามร้อยขั้น
จะหอมไหม
เห็นซุ้มประตูวัดแล้ว อีกนิดเดียว หูอื้อ
อีกน้อยเดียวถึง
หูอื้อแล้ว
อีกหน่อยเดียวจะหนู
ได้ข่าวมีข้าวต้มร้อนๆข้างบน เห็นประตูซุ้มด้านบนแล้วนะครับ อีกนิดเดียว
แต่กูจะไม่ไหวแล้ว
อีกนิดเดียวก็จะได้กินข้าวต้มร้อนๆแล้ว นะครับอ๋อไม่ใช่ขึ้นมา ไหว้พระ นะครับ อีกนิดเดียว อีกประมาณห้าสิบขั้น มา
ฮัลโหล
ถึงแล้ว สามพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบ ถึง มาที่มา เดี๋ยวเขาไม่เห็นเนอะมาไม่ถึง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ใครเนี่ย ใครขึ้นมานั่ง
เย็นจังเลย
โอ้โหข้างบนเย็นมาก เสร็จภารกิจครับขึ้นลงเรียบร้อยนะครับขึ้นตั้งแต่ หกโมง นะครับใช้เวลาขึ้น สองชั่วโมงนะครับ ส่วนขาลงนี่ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ เรียบร้อยครับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น
รองเท้าขาดเลย
<laughs>